วันนี้ลาบเหนียวเหนียวครับพี่น้องเบ้ยไปซื้อแต่ตี 4ตี 5ครับพี่น้องวันนี้มาแซ่บๆมันครับลาบ เหนียวครับพี่น้องสีงามๆครับพี่น้องพร้อมตับครับ
เด้อพี่น้อง
ไอ้ ห้ำใบม่วงเอิญดอกม่วงกันวะ ลาบเหนียวครับพี่น้องครับพุ่นตับตอนนี้เงียบงามครับพี่น้องเลเฟราฟ้าด้วยพี่น้องพร้อมกันแท่หน้าครับพี่น้องพวกน่ะคู่ฝายน้ำร้อนครับ มาพี่น้องมา ลาบเหนียวน้ำก่อนครับโอ้โห คักแน่พี่น้อง มานี่เอ๋ยนี่ไอ้สุขุมสุขคนครับ สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่คุณหอดสู้ขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้ลาบเหนียวเหนียวครับพี่น้องเบ้ยไปซื้อแต่ตี 4ตี 5ครับพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆมันครับลาบ เหนียวครับพี่น้องสีงามๆครับพี่น้องพร้อมตับครับพร้อมคันแท่หน้าครับโอ้จะหนักจะเต็มครับพี่น้องเอ้ย หอมห่วยครับตัวปากร้านไส้พนวัว มาแซ่บๆกันครับ ลาบเหนียว เบื้องแน่ตับแม่พี่น้องเอ้ย คันแท่หน้าพร้อม
เด้อพี่น้อง
ไอ้
ผักซี่เฮาใหญ่พอกินหรอ ผักซี่ลาบ ลองดูสิ
ดูครับ มันอยู่พักกระเดาแห้งมาก รวมแห้งพี่น้องเอ้ย มันได้ยินเศร้าร่มบัว
แกมฝนเล่นอยู่จำเลย หนาว
ห้ำใบม่วงเอิญดอกม่วงกันวะ
นี่จับบ่บัวบ่ม่วงพี่น้องลมแห้งเป็น บ่ม่วงลูกคูบึมบึมลง
ครับแซ่บพี่น้อง
แจ้ดีป่ะ
ขึ้นดังเลย
มันเป็นเพีย ใส่ใบ
เพียกยำซะกันรส
แบบใส่ใบเบอร์พี่น้อง
ปากแห้งไว้ครับ กระเทียม
ไปแห้ง เริ่มร้ายก็ได้ เพื่อไปกินอยู่ฮอตโตขออภัยได้พี่น้องเด้อ นี่กินมาได้แต่แซ่บบานาน เนาะ
ตะเกา
กินมันทำป่องเนี่ย แจ้งหน่อยก็เลยกินด่วน
หวานเดียว
งไม่ก็กำลัง จับมือ ช่วงนี้หน้าหนาวเฮาบ่อึดผัก ผักเท่าหลาย
เริ่มแห้งครับ
มันยังเป็นตะพริบ เงินบอกทั่วไหม พอทางงัด ก็จะหวานดี
หนาวพี่น้อง
หนาวหนาว <laughs> หนาว เจ้าฝนลงเม็ด
เสียดำๆแขนยาว แตกไส้อยู่พี่นึกว่าซื้อให้เจ้
แม่น
มันออกมากินสีกันนั่น
ที่ดำเพื่อน
เห็น
ลูกกระบอก
บอกเห็นมันตก แซ่บครับพี่น้อง
ให้ไปเบอร์จังหน่อยมัน
หอม ใครบ่กินก็ขอตัวขอไปเด้ออย่างอื่นอย่าอายสุขุทุกคน สายลิฟต์กับมาครับ ลาบเหนียวมาเลยครับ หนาหน่วยงอกับหวานกัน ต้มผัดมันเลยพี่น้อง ฟัดไปถือข้างฟัดไปฟัดมามันเลยเป็นกระดันเถอะฟัดมันเลยเป็นหน่วยงอ
มันถูกกัน
แม่น
เกี่ยวกันหนุ่มอุ้มรู้จะบางงาหัก ยกไหลทั่ว
ซ้ำเสียของอร่อย
หน้าตู้บ้าน เก็บงาเดียวก็ได้กินก็พ่อต่ำแล้วอะ เที่ยเดียว
หวานดีครับ ได้จักเรียนแล้วพวกข้าง
โดนแล้ว ไม่กินโดนแล้ว ปลูกไว้ เป็นหุ่นเป็นหุ่นพี่น้อง ยังอย่างว่าก็มีหุ่นใหม่อยู่ข้างหลัง ปลูกน้ำพันแท้ แต่วางเขากำลังอยู่พ่อเจียวเอาหน่อยนี่คือเป็นตะหยาแต่
หนาวใช่ไหม
มันเป็นไง มันสุกแล้วจ้ะ
เหลือง
แก่
แก่ โอ้หนาวพี่น้องเลย
คนที่ลุก
โอ้ยลมพี่น้องเลย บ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะครับตอนนี้ลิ้นมื้อเช้าลิ้น มา
อ่างทองตกเด้ ป้าว่า
ข้างไหนก่อน
อ่างทอง
อ่างทอง
ป้ามาฝนตก ชุ่มฉ่ำเลยแล้วว่ะ
แล้วบวชมาเลยบัวลูกไส้เรา น้อง ลูกหมูมา
ใกล้แล้วล่ะ วันที่ ยังล่ะฮะ เดือนหน้าเดือนมกราพี่น้อง ผู้ใดอยู่อ่างทอง
พอกันญี่ปุ่นแล้วคือ
บอกกันว่าบวชหลาน เจอผู้ใดหรอ หลานเจ้า
ยี่แหล้วคุยดอนไปนำบ่
อยู่ทางอ่างทองหูจักอะภาคใต้นี่เริ่มพี่น้องเขาจะไปเห็นอยู่ทางคุณ วันที่18 มกรา เอออยู่บ้านใจเมี่ยงใจแล้วถือว่า อ่างทองจะว่าแฉบๆสติ
โอ้แสบครับพี่น้องเลย
เดี๋ยวเราสิฮอนมือกันพี่น้องสิบอกพี่น้องเราไว้อยู่หม่องใด แล้วจะเพิ่นอยู่ไกลแล้วจะเพิ่นอยากมาหา
เบียกมาสำบ่ล่ะ โอ้คักพี่น้องเลย <coughs> แซ่บครับ ความหนาว เอาจังไดก็ขอขอบคุณกับคุณนะครับรอบหนึงกับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้พาพี่น้องครับลาบเหนียวๆครับพี่น้องคุยครับมีไงโว้ยผักเนี่ย แซ่บครับสึกินไปเวอร์จังน้อยโว้ยคักขนาดพี่น้องเอาชิ้นนี้ไปซ้ำนี่ครับจิ้มหนามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บจะขายยาจนครับร่ำรวยสู้กับทุกคนครับยามมื้อแลงห้ามถอดเสียนอนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวปอดสิบวมครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า